แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อีกจังน้อยนี่ มาส่องเบิ่งเลย กินก่อน แม่ นี่
อันนี้ต้นมันเลย เบิ่งนะ
ไปดูมะเขียบปะคุณยาย คุณยายปิดลงมา ก็ยังเหลืออยู่ใช่ไหม
ปีนี้น้อยหนาสวยมาก
เนาะ ได้กิน
ไม่มีแมงเจาะเลย
ใช่ไหม ไม่มีเพลี้ยบอะ เอาใส่ เห็นบักนาวอยู่นี่หลายอยู่
อ้าว เขาธุรกิจเขา
พาทุกคนมาดูน้อยหนา โอ้ เหลือตั้งเยอะ
เหลือตั้งเยอะแยะเลย เห็นไหมเนี่ย
ได้ยินแอดว่าอยู่เมื่อเช้านี่
ไม่หันเก็บเอาเขาก็ได้
มันตกบะ
เออ มันตกมันแก่
อ๋อ ดูสิทุกคน อันนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
บ่ฮอดละ
สุกไวฮะ
ไปก็เกินมื้อ บ่มื้อสองมื้อมันก็สุกแล้ว
บ่มีเพลี้ยเลยเนาะ
บ่ งามคู่หน่วยเลย
เบิ่งนี่ โอ้
เบิ่งนะ
นี่ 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 ใส่
มีสามสี่ต้นพุ้น
อยู่ใส่
บ้านพุ้น แต่มันบ่ดกคือตัวนี้
ตัวนี้มันดก
ตัวนี้มันดกได้เห็นไหม ปิดได้กับกะละมังหนึ่ง
ได้หนึ่งกะละมังแล้วนะคะ มีลูกที่กินได้หรือยังคุณยาย
กินได้แล้วค่ะ
ไหน เอาไปแล้วใช่ไหม
จ้า เอาไปแล้ว
นี่ป้าด บ่มีเพลี้ยเลย
งาม
เพลี้ยมาสิลักษณะคล้ายๆกับไข่จักจั่นอะเนาะแม่
แม่น มันสิจับตามนี่มัน
เออ แต่ว่า
แมงนี่
บ่มีเนาะ เออ เบิ่งนะ บ่มีเพลี้ย อันนี้ก็อีกจังน้อยนี่ มาส่องเบิ่งนี่
งามขนาด แต่ว่า
คุณยายปลูกอันนี้ค่ะ
จ้า
หรือว่าขึ้นเอง
โอ้ย ขึ้นเองเลย นี่มันนกกินนี่เด้
ใส่
นี่ มันนี่ก็สุกหมดเลยนะฮะ นี่ นี่
ลักก็ได้
นี่นะ แบบนี้
ขโมย แต่ว่าเราถ่ายวิดีโอให้ดูก็แปลว่าไม่ได้ขโมย หลังบ้าน ก็มีนะคะ ว่าอยู่เอาไม้โดไปเฮ็ดหยังกินอะ บุกะค่ะ
ไม้โดมันแม่นนี่นะ มันแม่น เทียบมันจะได้คืนกะบ่
เอาบ่ฮอด
แม่น คือยา
อันนี้มันไม่มีหมากใช่ไหม มะขามป้อมเนี่ย ก็เลยต้องฟันทิ้ง
เสียเวลาเฉยๆ
7-8 ปี
7-8 ปี
อันนี้ปลูกแล้วได้กินกิมซุง เบียดขึ้นในโอ่งนี่ก็เบียดเนาะ แนวอยากเกิดละ อันนี้ละมุดมังคุด อันนี้เป็นขยะย่อยสลายนะคะ เราก็จะมาทิ้งอย่างนี้ อ๋อ อันนี้ก็มีเนาะ นี่เด็กคุณแม่ นี่ เอาไว้ได้อยู่ใช่ไหม มันไม่สูงเนาะ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยปี
เนาะงามหมดเลย
เออค่ะ
ดูสิทุกคน
หมูไม่
ว่าไง บ่มีเพี้ยปกติอันนี้สิเพี้ยหลาย
โอ้เชี่ยเน่า
จำได้แต่ก่อนสมัยก่อนอยู่เงินยายพูดอะไรเนาะแม่เนาะ เพี้ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือมันน้อยอยู่
เออ
ไม่เยอะปกติมาสิเต็มอยู่บง
เออ
ดกขนาดมะเขียบปีนี้ได้กินมะเขียบเนาะ
จ้า
แต่ละปีแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
ผลไม้ตามฤดูกาล
อีกจะหน่อยก็หมักหม่อนไข่อีกเดี๋ยว มามุมนี้สวัสดีค่ะเมื่อกี้ก็แม่เพิ่นไปเก็บมาเก็บแรกๆไอ้ว่าสิพาพี่น้องไปเก็บแต่คุณแม่เก็บก่อนเนาะ มาเขียบปีนี้บ่มีเพี้ย อันนี้ยังไม่สุกรออีก 2-3 วัน มะเขียบนี่เป็นอย่างที่ไอชอบกินมากเลยนะกับน้อยโหน่ง อันอร่อยเนาะอันนี้ มันจะโอเคนะขอสั่นข่าวหน่อยเดี๋ยวจ้ะอันนี้ก็มาตั้งอยู่ข้างนอกมุมเดิม หน้าต่าง มุมอันนี้นะ มุม เงาเงาสาวโรงงาน มันก็สุกเป็นบางลูกเนาะเห็นไหมอันนี้คือสุกมากนะอย่างนี้นะ โอ้โห มีเน่านิดนึง ไม่เป็นไร แกะก่อนอันนี้แบบน้ำตาลสูงมากเลยนะแต่ก็ชอบกินเดี๋ยวกินแล้วจะพูดนินทาคนให้ฟัง ไอ้เงึดนะอยากเว่าเงึดคน ก็เลยสิเว่าพื้นคนมันนี่เอาเว่าความจริงเด้อจะนินทาคนให้ฟัง กินก่อน วันนี้ก็จะเก็บกวาดบ้านข้างนอกอีกยังไม่เสร็จนะคะอีกหลายมื้ออยู่แหละเพราะว่า มันยังเหลือใบไม้อีกหลาย ก็เลยต้องแบบกวาดอีกหลายวันอยู่ มีหนอนอยู่นะ หวานอร่อยน้อยโหน่งนะไอ้มักกินแต่บ้านไอ้นะมันไม่ค่อยมีมะเขียบขายนะคะมะเขียบแบบน้อยโหน่งอ่ะมันโลนึงกับบางเทื่อ70-80พุ่นเนาะ อีกสักสองลูก อันนี้มันตกลงมาเลยเนี่ย แบบฉ่ำมาก มะเขียบเทศแฮงแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ปีที่แล้ว มีคนส่งเอามะเขียบเทศหรือน้อยโหน่งหรืออีหยังเนี่ยแหละ อ้ายเอิ้นบ่ถืก มาให้อ้ายรีวิว เกือบประมาณ 5 กิโลเนี่ยแหละ กล่องซี่อะ เกือบเต็ม เกือบ 10 หน่วยอะ แล้วทีนี้ มันไม่ค่อยหวานมากนะคะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้ใส่ปุ๋ย หวานแบบธรรมชาติอะนะ แล้วทีนี้อ้ายก็รีวิวให้เพื่อนนะ ติดลิขสิทธิ์ พี่มนต์แคนนี่ ลิขสิทธิ์ของเพลงของพี่มนต์แคนนี่ยังไงก็ไม่รอดค่ะ ไกลปานใดมันก็ดูดเข้ามา แต่ว่าพวกรถแห่อะไรอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยจะโดนสักเท่าไหร่ แล้วทีนี้ให้อ้ายน่ะรีวิวให้ ติดลิขสิทธิ์อ้ายก็ไม่ลงเนาะ เพราะมันเสี่ยงต่อช่องของอ้าย แต่ว่าอ้ายก็ลืมทักบอกลาวว่าติดลิขสิทธิ์หรือว่าหยังแบบนี้นะ บัดสุดท้ายเห็นลาวไปโพสต์ว่าอะไร ส่งไปให้รีวิวก็ไม่มีน้ำใจ เห็นว่าเป็นช่องใหญ่ ก็คิดจะทำอะไรก็ได้อย่างประมาณนี้นะ อ้ายเสียใจขนาด อ้ายก็เลยทักบอกลาว อ้ายก็เลยทักบอกลาว แล้วลาวบอกว่า ก็ไม่เห็นแบบรีวิวให้สักทีอย่างแบบนี้นะ มันไม่อร่อยเลยยังไงก็ไม่เห็นบอกคนว่ะ เพราะว่าเขาจะบอกว่าอายน่ะกินเป็นตาแซบหน่วยสุดท้าย แล้ว หลังจากนั้นปุ๊บอายบ่รับรีวิวอีหยังเลยพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อ มันเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิเจออหยังแบบนี้นะเขาคิดแต่ว่าเฮาน่ะบ่อยากรีวิวให้บ่อยากหยังให้แบบนี้จริงๆอะเราอยากรีวิวอยากทำอะไรให้หมดแหละทุกคน บ่แม่นคนไร้น้ำใจขนาดนั้นแบบนี้นะก็เลยเซารับรีวิวเลยนอกจากเพิ่นสิส่งให้กินแบบเต็มใจอย่างแบบนี้นะพี่น้องแล้วอายก็เฮ็ดคลิปธรรมดาแบบนี้แบบนั้นดีกว่า สบายใจเรา ทำมาก นั่งตรงนี้มันจะเป็นมุมที่ ทำใหม่นะคะ มันก็เลยแบบว่ายังมีขาวๆหมดแล้วอันนี้สงสัยได้กินพรุ่งนี้ แข็งๆ ว่าอย่าให้ฟังว่าเรื่องเงินอีกแล้วเช้านี้จะแม่นมักว่าเรื่องเงิน จะแม่นจะมักเงินหลายเนาะยาย ส่วนอย่าให้ฟัง เหตุการณ์เกิดแบบเร็วๆนี้แหละค่ะ คนที่ยืมตังก็คือคนรู้จักนี่แหละค่ะ มายืมเงินอายนะคะ แล้วทีนี้ อายปฏิเสธแบบ ปฏิเสธเลยว่าโอ้ยบ่มีดอกเสียเงินไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่มีเด้อแบบนี้นะเพิ่นอาจสิเห็นว่าอายน่ะ เมนว่า ขายคอนโดได้ นะคะ ก็เลยทักมา อายเลยบอกว่าบ่มีดอกอย่างแบบนี้นะ แล้วทีนี้สิบ่มีให้เลยบ่ยืมจาก50,000แบบว่าครึ่งหนึ่งก็บ่ได้บ่เฮาก็เดือดร้อนแฮงนะ ประมาณนี้นะ ไอ้เคยให้ยืมแล้วมันได้ยากอะทุกคน นะคะถ้าสิเอาดอกก็สิเป็นการที่แบบว่า มันเกินไป ถ้าไอจะเป็นคนหนึ่งที่ถ้าไอบอกว่าไอปล่อยดอกก็คือปล่อยเอาดอกถ้าให้ยืมก็คือให้ยืมนะคะไอซีเป็นคนประมาณนั้น แล้วทีนี้เราเลยว่าขึ้นมาว่า5,000กับบ่ได้บ่ไอบอก5,000กับบ่มีอีหลี หูบ่ว่ามันว่าซะได้ โทรศัพท์ไอใส่อีกเครื่องหนึ่งวะ มันว่าว่า ขอให้บ่มีสมปากเด้อนะคะ แล้วทีนี้ไอก็ไม่ได้ตอบไม่อะไรไอก็ไม่สนใจนะคะ แล้วไอเข้า Messenger นะ ไม่ใช่เข้าจะไปดูของมันนะ เขาเอิ้นว่ามันเข้า Messenger แหละ เพื่อไล่ไล่ไล่เบิ่งคนที่เขาทักมา อันนี้ ก็เลยไปเบิ่งของมัน บล็อก บล็อกไอ ไอเลยว่ามึงเป็นคนยืมเงินกูอะกูได้สมควรบล็อกมึง บ่แม่นมึงบล็อกกู สรุปแล้วมึงบล็อกกู กูโคตรงง คนประเภทนี้ก็มี พี่น้อง คนประเภทนี้ก็มีในโลกเด้อ คู่มื้อนี่ แต่ละมื้อนี่จักเจ้าสิพ้ออีหยังแน่นะคะ ถ้าอยากมีมิตรภาพที่ยาวนานต่อการฮักกัน อย่าสู่เอาเรื่องเงินมาคุยกัน บางเทื่อผัวเมียก็ยังผิดกันเรื่องเงิน นับภาษาหยังกับหมู่พวกกันนะคะ ไอเลยคิดว่า อยากกินหมูกระทะฉันพาเธอไป อยากไปดื่มไปนั่นไปนี่ฉันพาเธอไป แต่เธออย่ายืมเงินฉัน เพราะว่าฉันเป็นคนที่ไม่ชอบทวงเงินคน ถ้าคุณมีสัจจะบอกวันที่ 10 คือวันที่ 10 หรือก่อนวันที่ 10 ก็ได้ แต่ถ้ายาวไปกว่านั้น เธอก็รู้นิสัยฉันดี ฉันจะไม่ทวง แต่เธอยืมได้แต่แค่ครั้งเดียวนะคะ แต่อันนี้เธอเคยยืมแล้ว แล้วเธอผิดสัญญามาไม่รู้กี่ครั้ง เธอผิดสัญญามา เธอให้ช้า โอเค ฉันเข้าใจ หัวอกเจ้า หัวจัก หัวอกข้อย แล้วรอบนี้ข้อยปฏิเสธ เจ้าถึงขั้นที่จะเกลียดกับข้อยเลยเหรอ ทั้งๆ ที่เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ นะ มันใช่เหรอ เจ้าเห็นวิดีโอนี่ เจ้าก็อาจสิซังข้อยมากกว่าเดิมก็ไม่เป็นไร เจ้าสิบล็อกข้อยอีกจักช่องทางหนึ่งก็ไม่เป็นไร ไอเว้าเรื่องจริง เจ้าใจบ่กว้าง เจ้าใจแคบแฮง เจ้าอยากให้แต่แต่ละคนน่ะได้ดังใจเจ้า อย่างนี้เหรอ มันใช่เหรอ ไอถาม มันไม่ใช่นะ จะให้ได้ดังใจตัวเองมันไม่ได้นะ ไม่งั้นก็คือเจ้ายืมเงินไผเขาก็ปฏิเสธเจ้าบ่ได้ตั๊ว แม่นบ่ ก็ต้องให้เจ้ายืมหมดตั๊ว แม่นบ่ เจ้ามักแบบหั้นเหรอ ซึ่งมันไม่ใช่ข้อยนะคะ แต่ก่อนเนี่ยไอสิออนซอนมากเลย กับใจของคนคนหนึ่งที่ไอปฏิเสธคู่มื้อนี้ เว้าได้คำเดียว บ่ออนซอน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ